เจลไว้ทำอะไรปักตะกร้าเจลที่ขายดีสุดหน่อยตอนนี้ flash sale นะครับจะบอกว่าเจลตัวเนี้ย ส่วนผสมหลักคือใบบัวบกใบบัวบก 95% เลยเขียนว่ากิก้า 95% เห็นไหม และส่วนผสมอีกอย่างหนึ่งที่มีในหลอดอ่ะ คือว่านหางจระเข้ทั้งสองเรื่องเนี่ยช่วยเรื่องเดียวกันคือลดการอักเสบบนใบหน้านะครับแล้วก็ว่านหางจระเข้มันมีคุณสมบัติพิเศษมันช่วยฮีลแผลนู่นนี่ได้อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็อย่างที่บอกว่าว่านหางจระเข้เนี่ยนอกจากฮีลแผลก็มีเรื่องความชุ่มชื้นเนาะที่มันช่วยจริงๆและก็ลดการอักเสบด้วยตัวนี้ทาได้ทั้งหน้าและตัวนะ
กลิ่นดีมากเลยอะกลิ่นธรรมชาติสุด
confirm ว่าทาได้ทั้งหน้าและตัวเด็กใช้ได้คนท้องใช้ได้นะครับ
ๆดีมากเลยนะ เด็ก3 ขวบขึ้นไปใช่ไหมคะ
ใช่เด็ก3 ขวบขึ้นไปและคนท้อง ใช้ได้นะครับเจ้าของเดี๋ยวให้เจ้าของมา
ดูดิ
present ให้ฟังด้วย
ได้
ว่า
ดูดิ
อะไรยังไง Product แต่ว่าขอ10 นาทีนี้ก่อนใครจะกดได้เลยอย่างที่บอกว่ากดแบบ 4 หลอด
ได้ 3 หลอดจ้าราคาเนี้ย
ได้3หลอดแต่ว่ากดตะกร้า4หลอดคุ้มกว่า 180 บาท
เหลือเท่าไหร่ ตกคอเท่าไหร่
4 หลอด
ตกหลอดเท่าไหร่คะ
45 บาท
40อู้ตาย
45 บาท
คือจะบอกว่ายิ่งไปกดเยอะราคามันก็จะยิ่งลงไปเรื่อยๆอะค่ะเพื่อนๆลองไปกดได้เลย
ทุกคนเขา
ถ้ากดเยอะก็จะลด
ขายมาเป็นแสนแสนออเดอร์แล้วเนาะแบบที่เห็นเลย
ซึมเร็ว
ใครจะ
ซึมหนูถ่ายเยอะมากเลยนะ
กดได้เลยนะครับ
แล้วไม่เหนอะหนานะแม่
เป็น
สบายผิวอะ
เขาถามว่าเป็นอะไรเป็นเจลอ่ะเป็นมอยเจอไรเซอร์แล้วกันครับที่ทาหน้าได้ทาตัวได้
เนี่ยดูดิ
เนาะแล้วราคาดีมาก
ซึมเข้าผิวแล้วนะแต่ว่าหนูทาเยอะมาก ก็ไม่เหนียวพูดจริงๆ รอดปะ
ซึมเร็วมาก
หลอดน้องหลอดเท่านี้นะครับ
หลอดอยู่ที่เท่าไหร่นะ 50 ml 50 กรัมนะคะหลอดอยู่ที่50
50 กรัม
กรัม เขาบอกว่าใช้แล้วแต่งหน้าติดง่าย หาตะกร้าหลอด4หลอดไม่เจออยู่ในตะกร้าเลยมันเป็นตัวเลือกข้างในค่ะ
มันเป็นอย่างนี้ครับกดเข้าไปข้างในเนาะแล้วกดตัวเลือกแบบ4หลอด
สบายผิวมากเลยนะมันเย็นด้วย
180 บาท
มันเหมือนพวกแบบปลอบประโลมผิว
ข้อดีของพวกเนี้ย ข้อดีของพวกเจลพวกอะไรแบบเนี้ยมันจะทำให้ผิวเรามีความเย็นขึ้นต่อให้เธออยู่หน้าร้อนเธอไปเจอแบบเดี๋ยวต้องออกไปเจอความร้อนอ่ะแต่ผิวมันจะมีความแบบว่าอุณหภูมิมันจะลดลงส่วนหนึ่งเพราะว่ามันเป็นเนื้อเจลเนี่ยเย็นแขนข้างนี้มากเลยตอนนี้
ก็อย่างที่บอกอะว่าตอนนี้ใบบัวบกอะฮอตมากนะเอามาใส่ในสกินแคร์เพราะว่ามันช่วยเรื่องลดการอักเสบไง ทีนี้คือผิวแพ้ง่ายผิวอักเสบบ่อยๆอะใช้พวกใบบัวบกจะดีแล้วทีเนี้ยใบบัวบกมันไม่ได้ถูกนะคือต้องบอกว่าเวลาเขามาสกัดเป็นสารสกัดที่มาอยู่ในสกินแคร์ส่วนใหญ่อะทุกตัวที่มีใบบัวบกก็มันคือกิก้าเนาะมันก็แพงแทบทุกตัวครับ
คือไม่รู้ว่า
แต่อันเนี้ยราคามันดีมากซึ่งตอนแรกเราก็เห็นว่าเฮ้ยราคามันดีมากเลยนะ มันแบบมันมาตรฐานหรือเปล่ามันนู่นนี่หรือเปล่าก็เลยไปขอใบอย.มาแล้วก็ไปดูรีวิวฮะ
ซื้อเพิ่มได้
เขามีลูกค้าจริงๆที่ซื้อไปแบบ
เห็นอะไรก็ซื้อ
เป็นแสนแสนหลอดแล้วอะ ทาหน้าได้ทาตัวได้ใครจะทาใครจะเอาไปลองเอาไปใช้นะกดได้เลยราคาดีมากอย่างที่บอก
สองสีต่างกันยังไงใช่ไหมคะกันแดดนะคะตัวนี้เขาจะเป็นแบบเป็นสีปกติก็คือเวลาทามันจะแตกตัวเป็นน้ำซึ่งสองตัวนี้แตกตัวเป็นน้ำแต่ตัวสีม่วงเนี่ยเขาจะเป็นอารมณ์แบบเบจม่วงเข้ามาด้วย คือมันจะทำให้ผิวมันมีความ tone up มันมี up ขึ้นมาอีกเวลหนึ่งนะคะเป็นเวชสำอางไหมเอ่ยไม่เป็นค่ะใช่ไหมพี่พีทถ้าเป็นสำอาง
ไม่เป็นครับ
ไม่เป็นค่ะ อ่ะให้ดูก่อน นี่
แอมร้อนเนอะ
ปึ๊บ
ทำไมอ่ะ
เห็นปะ ผิวสวยเลยแล้วคนผิวสองสีก็ยังใช้ได้นะคะอันนี้คือตัวสีม่วง อันนี้คือตัวสีม่วงใครจะเอาคือกดได้เลยนี่ราคาดีแบบดีมาก
ทุกคนอย่างที่บอกนะเดี๋ยว flash sale มันจะหายไปนะ โอเคผลโอเคครับอีก 2 นาที
แล้วก็อันนี้สีชมพู
flash sale จะหายไปนะครับ
นี่มีคนโดนตก
กดได้เลย
อันนี้สีชมพู
นะ
คือถ้าคนผิวจัวๆนะแบบสาวจีนเชื้อสายจีนเอาสีม่วงไปแม่ไม่ผิดหวัง
เหมือนกินหลอดไฟเข้าไปอีกเลย
แต่ถ้าคนปกติทั่วไป ผิวธรรมดาทั่วไปสีชมพูแม่ยังไงก็รอด อ่ะ
อย่างที่บอกนะว่าใครจะกดภายใน2นาทีนี้นะครับ
จบ
flash sale จะไปแล้วนะ flash sale จะไปแล้วนะครับ
แล้วมันชุ่มชื้นข้อดีคือพอมันแตกตัวเป็นน้ำมันทำให้กันแดดอะมันชุ่มชื้นผิวมันมีความแบบ นุ่มนึกออกมามันมีความแบบ
คือมันไม่ได้ทาแล้วมันแห้งอ่ะ
อิ่มน้ำมันไม่ได้แห้งแกรกไม่ได้แห้งแบบ
จริงจริงอันนี้ดี
แห้งกร้านนะนึกออกไหมหน้าเราไม่ได้แบบคนผิวเข้มให้ใช้สีชมพูก็ได้ซึ่งสีชมพูมีไม่เยอะมีอยู่แค่ประมาณพันนิดๆเท่านั้นนะคะ
พันใช่ รีบเลยหมดจริง
ราคาดีมาก
เราขายครีมกันแดดไปแล้ว100 กว่าชิ้นนะครับ
ซึ่งไม่รู้ว่าเขากดกี่หลอดแต่บ้างนะแม่ชุดหนูจำไม่ได้พี่หนูยังจำไม่ได้ด้วยซ้ำว่าหนูมีชุดนี้
ทุกคน
ถ้าจุ่มไม่เอาออกมาบุ๋มจำไม่ได้ด้วยซ้ำ
อย่างที่บอกนะว่า
ชุดเนี้ย
ใครจะกดนะกดได้เลยแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจเมื่อวานด้วยนะจริงๆครับโอเคแล้วโอเคแล้วไม่ได้มีอะไรน่าห่วงอะไรครับ
เขาบอกว่าตัวสีชมพูทั้งหมดวันนี้ต้องรออีกทีสิ้นเดือนเลยถึงจะมาอีกรอบนึงอะ
ตัวครีมกันแดดเขาดีนะแต่อย่างที่บอกว่าตอนนี้ใครจะก
ดี
รีบกดเลย
เอางี้
ดตัวเจลไปอีก2นาที flash sale เด้งหมดนะครับ
ตอนหนูจะรับอ่ะ หนูพูดเลยสาบานต่อหน้าไฟเลยบอกว่าไม่รับดีกว่าป้าเขาทำกันแดดมาดีแล้วถ้าเรามีกันแดดมาแล้วเราจะขายได้ป้าราคาก็สู้เขาไม่ได้หนูพูดแบบนี้เลยเพราะฉะนั้นเธอลองกดดู หนูพูดจริงๆพี่พีท
ใช่ใช่ครับจำได้
พี่เก่งใช่ไหมพี่จุ๋มหนูพูดอย่างนั้นใช่ไหมวันที่เขาลงมาลอง
คือ จะบอกว่า เราลอง เรา
วันที่หนูมาลองยืนนั่งยืนตรงเนี้ยนั่งลองตรงเนี้ยหนูพูดว่าอะไรอุ้ยดีว่ะอย่างนี้เราจะขายได้ไงราคาก็ไม่ได้แล้วเราสู้เขาไม่ได้นะคะแบบเนี้ยหนูพูดอย่างนี้จริงๆ
ขึ้นลำ
ลองดูแล้วเธออาจจะชอบ
เด้งแล้วเหรอ ราคาเด้งแล้ว ทุกคนใครยังได้ราคาเดิมจ่ายตังค์นะครับ
เดี๋ยวมารอบใหม่
ดูดิ
เดี๋ยวค่อยทำให้อีกรอบเดี๋ยวขอดูก่อน
แล้วตรงนี้เป็นไรอ่ะกระดำกระด่างอ่ะตรงนี้จัวจัวอันนี้จัวมากอันนี้จัวกลางอันนี้ดำด่างมากด่างมากตัวด่างไม่ไหวผิวแทนใช้สีไหนพี่จุ๋มมาอีกรอบนึงมาหนูจะทาให้สองแขนเลยให้ดูสองแขนเลยว่าแม่จะใช้ตัวไหน
แป๊บนึงนะครับ
อันนี้คือชมพู เอาแขนมาจ้ะ ไหน ปึ๊บอ่ะทาทั้งแขนเลยจ้า พี่พีทเอาตัวเองเหยียบไปนี้หน่อย
อ๋อเด้งแล้ว ทุกคนเนี่ยราคาเต็มเขานะ
อันนี้
มันแตกตัวเป็นน้ำแล้วนะแตกตัวเป็น
580
ใช่
น้ำแล้วนะ
ดูดิ วี หนา
อ่ะ อยากผิวแบบข้างบนหรืออยากผิวแบบข้างล่าง เนี่ยเขาใช้เยอะนะแต่เขาไม่ทาตัวเลย
<laughs>
ใบบัวบกใช้ทาหน้าอ่ะต่อไปเอาอันนี้ออกก่อนมันจะได้เข้าง่าย
จะบอกว่าปกติหลอดละ290เนาะแบบที่เห็นเลยขายไปแล้ว 80,000 กว่าหลอดครับ
อันนี้ ปุ๊บสีม่วงน่าจะให้เยอะไปนิดนึงเอากลับมาหน่อยนึงอ่ะต่อ
นี่
เขาออร่าขึ้นมาหนึ่ง step เลยนะคะสีม่วงอ่ะ
แล้วคุณแม่ก็ตัดสินใจนะคะ ปะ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 
ให้ใครคะ
นี่เห็นปะ
คือมันใช้ได
กระจ่างก้ว่าคือสีชมพู
คือมันใช้ใช้ได้คือใช้ได้อันนี้ <laughs> อาการหนักตรงนี้ ลอง
<laughs> ทำให้รู้นะคะว่าผิวเราไม่ได้ขาวขนาดนั้นนะคะ
ถ้ามัน เราเอาทาหน่อยเราบำรุงนิดนึงเราบำรุงแต่หน้าไม่ได้นะลูกนะเราต้องบำรุงตัวด้วยนะจุ่มนะตรงนี้อันนี้นึง
อุ้ยสีชมพูเอาจริงปะ
ชอบสีอะไร
แล้วให้เรื่อง
ถ้าในความรู้สึกพี่เหรอ
แต่เอาจริงนะ ตอนที่หนูลองกับหน้า สีชมพูอ่ะมันกลืนกับผิวจนแทบจะไม่เห็นสีเลย
จริง
สีม่วงอ่ะอาจจะตอบโจทย์คนไทยมากกว่าแต่ว่าแม่ต้องแบบ
อยากได้แบบไหน
อยู่ที่ชอบอ่ะ
อืม
จะทาให้ดูตรงไหนไม่รู้ไม่มีที่ให้ทาละ ดูอ้อนดูอ้อนพี่จุ๋ม
อ่ะ ดูดิ
อ้อนไปปะ
ชมพู ม่วง
ใช้ได้
ม่วงเลยอ่ะ
ใช่ปะ
ไม่เหนียวเลย ไม่เหนียว
ใครเป็นไร
เอางี้ จริงๆอ่ะ
แววแวว
ถ้าผิวอ่ะเป็นสองสีเนาะเป็นคนผิวสองสีใช้สีม่วง
ใช่ไหมคะ
ใช้สีม่วง
อะไร
ไม่ให้ใช้สีอะไรครับ
เบจม่วงเหมาะสำหรับคนที่ผิวเหลืองหรือผิวขาวแบบฝนนู่นเลยใช่จ้า
หรอ
ชมพูนู่นถ้าคนผิวแค่ไม่ใช้ชมพูไปเลย
ทำไมเขาใช้สีชมพูแล้วดีอ่ะแต่ว่าเขาผิวเข้มอ่ะ
หนูก็ใช้ชมพูดี
ม่วง เลือกได้เลย
แต่มันดีคนละแบบหนูว่า
ดูดีๆมันดี
จริง
กดเซตคู่ไปเลย
คนละแบบจริงๆ
มันดีคนละแบบ
เอาไปลอง
มันดีกันแบบ
อ่ะ
วันนี้ใช้อันนี้วัน
สีม่วงทาบค่ะ
นี้
พี่พีก็ใช้สีขาวสีม่วงได้เห็นไหม
มันก็สว่างแต่ว่าอันนี้สว่างกว่า
อ๋อแปลว่าเขาชอบสีธรรมชาติ
แต่อันนี้อยากได้วันแบบเบา
คือสีโทนธรรมชาติคือชมพู สีแบบสาวแต่งหน้า สีแบบคนที่ชอบความผ่องสีที่คนแบบวันนี้ฉันจะไปออกเดทไปทำอะไรที่มันพิเศษ คือพวกสีม่วง
ไปสองอันเลยจบ
คนขาวใช้สีไหนก็ได้แต่มันสวยทั้งสองสี อยู่ที่เราเลือกใช้ เลย
ทุกคนจริงๆคืออย่างที่บอกอะต้องเล่าอย่างนี้ว่าวันแรกที่ได้ลองอะครับคือวันที่ไลฟ์ตูวิ่งไว้อะตอนที่กำลังจะออกจากบ้านเขาสตูอะ พี่ปูเอาครีมกันแดดมาแล้วบอกว่า อันเนี้ยครีมกันแดดลูกค้าสนใจ
โปรหมด
ว่าจะเข้าไลฟ์ทีเนี้ยตอนที่แก้มบุ๋มลองอะแก้มบุ๋มลองสีชมพูนะแล้วบอกว่าชอบเลย
กินขนมปะ
ใช่ลองเดี๋ยวนั้น
แต่ตอนแรก
ผมทำขนมดีกว่า
เลย
แล้วเขาก็กังวลอะไรของเขาไม่รู้ว่าแบบเขามีกันแดดแล้ว product มีอย่างเดียวมีกันแดดเข้ารวมแบรนด์ก่อนไหมหรืออะไรเงี้ย
พี่เอาไงเนี่ย
แล้วคือ
สนใจปะ
พอมาดูในสินค้าอื่นๆของเขาอ่ะก็มีความรู้สึกว่าอ้าวเขามีฐานลูกค้ามากๆอยู่แล้วแล้ว product เขาได้รับการรีวิวดีมากๆคิดดูดิว่าวันที่เขามาให้เราลองอะครับคือวันแรกๆที่ครีมกันแดดออกมา ตอนนี้เขาขายไปแล้ว 80,000 หลอดในราคาแบบนี้ในราคาแบบนี้นะ
รับอะไรดีคะ
จริงๆใครอยากกดไหมอย่างที่บอกว่าตอนนี้สีชมพูเนี่ยน่าจะเหลือ
แม่ค้าจะเปิดร้านแล้วรับอะไรดีคะ
ไม่ถึง เข้าใจว่าเหลือไม่ถึง1,000 หลอดแล้วใครอยากได้
น้ำแดงไม่มีค่ะบ้านนี้
flash sale ไหม แชร์ให้หน่อยสิเดี๋ยวเอาให้
ไปเนี่ย
หรือขอใจสักแบบสักนิดเดี๋ยวเอาสีให้ดูก่อน
อะไรก็ไม่ชอบนะ
ไปมาสี
สตรอเบอรี่ก็ไม่
คือ
ม่วงสีม่วงก็สว่าง
ชอบ
ครีมกันแดดสีชมพูอ่ะมันจะเป็นสีนี้
สีม่วงก็สวยเอาอย่างนี้หนูอยากรู้ให้พี่จุ๋มทาหน้า สีม่วงครึ่งหนึ่ง
ทาหน้าครับเอาไว้ทาหน้า
พี่จุ๋มมาทาหน้าให้ครึ่งหนึ่ง
เออ ผิวสองสีอ่ะจริงอยากรู้เหมือนกันสี
ไป
เนี่ยครีมกันแดด
ม่วง
จุ๋มความจริงจุ๋มไม่ใช่ผิวสองสีจุ๋มเป็นคนขาว
เขาอ่ะ ถ้าเป็นสีชมพูอ่ะมันจะเป็นสีเบจถ้าเป็นสีม่วงอ่ะมันจะเป็นสีออกแบบขาวๆม่วงๆเนาะ
หน้าคุณพิษเงา
จริงเอาสีม่วงทานี่เห็นหน้ามนุษย์นี่ชัดกว่ามือ
ครึ่งหนึ่งเลยนะคะ
คือพอ
จะเทียบให้ดูนะ
แป้งผมบอกว่าอันเนี้ยต้องเป็นคนผิวขาว
ครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งม่วงครึ่งหนึ่งชมพู
เยอะไปปะเนี่ย
ขาวๆเหลืองๆนะถึงจะใช้สีนี้ขึ้น สีนี้ก็คือผิวสองสี ใช้ขึ้นครับ
แกพื้นฐานเบจม่วงอ่ะ
เห็นไหม
มันต้องเป็นไงคิวตัดเหลืองคนขาวหน่อย
ใช่
คือมัน ตามเบจม่วงเลยอ่ะมัน
ม่วงตัดเหลืองไง
ช่วงนี้
ทุกคนเอา flash sale ไหม
สองทางนู้นด้วยลอง
ทาหน้าเลยคนไม่เห็นภาพ
นี่ไงทาให้อยู่นี่นี่
ทาครึ่งหนึ่งทาครึ่งหนึ่งครับ
ตายแล้วเอาตรงนี้ด้วยเป็นไง
โอ้
เป็นไงหน้าข้างนึงเห็นไหมเป็นคนขาวจากกำเนิดแล้วตอนนี้
จากที่หน้าแบบ ก้นหม้ออยู่กินเนี่ย
หม่นหมองอยู่เมื่อกี้เหมือนไปดำอยู่นี่
พี่จุ๋มต้องเปลี่ยนทัศนคติ
จุดฐานพี่จุ๋มสวยอยู่นะ
ขอ flash sale หน่อย
พี่จุ๋มคือคนขาวแต่เกิดเอาเลย
เอา flash sale เหรอ
ทุกคน flash sale เอาตอน
แต่แค่ไปอาบแดด
ใช่
อย่าไป
สองทุ่มครึ่ง นะ
แทน
ให้ดูสีชมพูอีกเสียรบกวนทาสีชมพูอีกข้างนึงนะ
อ่ะ
ใครจะกดได้นะครับอย่างที่บอกว่าครีมกันแดดอะ
หน้าพี่แห้งในช่วงเนี้ย
พี่จุ๋มหน้าแห้งจริง ตรงนี้เป็นขุยเลยแห้ง
ช่วงนี้หน้าแห้ง สงสัยภูมิตก
flash sale ได้เป็นรอบนะ
เพราะเธอไม่ได้ออกจากบ้านเธอไม่เลยไม่บำรุงจ้ะเธอไม่ทาครีม
แล้วสีชมพูจะหมดแล้ว ใครรอกด ครีมกันแดดรอเลยจะบอกว่าราคาเต็มเขาคือ 290
อุ้ยแต่รอบดีมากดูดิ อันนี้สีม่วงนะคะคุณแม่
290 เดี๋ยวดูราคา flash sale นะถูกมาก ถูกจนตกใจอ่ะ ครีมกันแดดหลอด 30 ml นะ
ดีไหม
สีชมพูถ้าใครจะซื้อนะคะ มีไม่เยอะนะ แล้วของใหม่ทีสิ้นเดือนนะคะนะ
อันนี้สีชมพูนะคะ
รอแฟลชเลย
ข้างขวาจะเป็นสีชมพู
ทุกคนรอแฟลชแป๊บ
ชมพูเห็นไหมคนผิวเข้มยังไงก็รอด
เห็นไหม มันเป็นอย่างนี้
ยังไงก็รอด แต่การปกปิดหรือความแบบว่าทำให้มีความอัพขึ้นน่ะจะสู้ฝั่งสีม่วงไม่ได้นะหนูบอกกันนะแต่ฝั่งเนี้ยเขาจะเน้นเป็นธรรมชาติสีชมพูเขาจะเน้นเป็นกลืนเป็นธรรมชาติ
อืม
คนที่ไม่ต้องการให้ออกสีเยอะนั่นต้องการความแบบกันแดด
อืม
SPF 50 ที่มีความ glow ขึ้นมาหน่อย เอาสีชมพู แต่ถ้าต้องการ up ขึ้น คนไทยชอบแบบ up ขึ้นมีความขาวขึ้นมีความผ่องขึ้น เอาสีม่วงค่ะ
ถูกต้องครับ
เห็นไหมเอาเทียบสองฝั่งเลยพี่จุ๋มทุกคนตอนแรกเห็นไหมฝั่งชมพูมันจะ glow เฉยๆแต่ฝั่งเนี้ยจะ up ความขาวขึ้น ม่วง up ขาวขึ้น ชมพูมันจะมีความ glow กว่าแต่ว่าสองตัวเนี้ย
อืม
เนื้อเขาแตกตัวเป็นน้ำทั้งคู่ พี่จุ๋มม่วงสวยเห็นไหม
ถูก ม่วง ม่วงพี่ว่าเหมาะกับคนหน้ามัน
มา
ม่วงเหมาะกับคนหน้ามันเพราะว่าพี่หน้าแห้ง
จริงๆมันคุม มันกันน้ำกันเหงื่อได้หมดเลย
แต่ฝั่งนี้เหมาะกับคนหน้าแห้ง
ใช้ผสม
ชมพูนะสำหรับพี่พี่คิดว่าดูแล้ว
อยากรู้ว่าเจ้าของแบรนด์ตอนทำอ่ะสีม่วงกับสีชมพูอะครับ
คิดว่า รู้ ว่ามันต่างกันยังไง
คอนเซ็ปต์คือไงครับ
ถ้าคนหน้าแห้งหรือว่าตอบโจทย์คือ
อ๋อเหรอ
เห็นไหม
สีชมพู หน้ามันสีม่วง
แป๊บนึง สีม่วงเขาถึงบอกว่ามันเป็นกันแดดพศจีน
อ่า มีคนจีนมาแปลแล้ว
คือ
เรามีคนจีนมาแปล
<laughs>
อันนี้เจ้าของแบรนด์บอกก็คือสีม่วงเนี่ยทำมาให้ผิวแบบพอสอจีนนะก็คือแบบคนจีนที่ขาวจั๊วๆ
อ่า
ช่วง
อย่างเงี้ย
คุณแม่
นี้เทรนด์
อุ้ยดีมากเลยนี่
ใช้สีม่วง
สีใช่ปะ
ไม่เล่นนะน้ำเงินก็น้ำเงินเลย
ชมพูอ่ะต้องแซบแน่เลยอ่ะ
ดูดิ
หรือฝนอยากยอมผมพี่ยอมให้ได้นะ
เอาเลือกได้เลยคุณแม่ สีม่วงที่จริงเอาไปสองสีก็ดีนะ
แล้วงานแต่งไม่ยอมไปนะมาแย้มยอม
สองสีก็ดีนะทุกคน
ทุกคนพร้อมไหมพร้อมไหมกับ flash sale เนาะ อีก2 นาทีใช่ไหมครับ อีก2 นาทีเนาะ
ใช่ค่ะ ขึ้นสองทุ่มครึ่งค่ะ
พี่จุ๋มนะแฮมมาดิ
ไม่เล่นนะ
เพราะเธอยังไม่ได้ทาหน้าบำรุงหน้า
อืม
เธอเช็ดแล้วเธอทานี่แล้วเธอไลน์ได้ไหมล่ะแต่ทิ้งไว้ก่อนแป๊บนึงแล้วค่อยเช็ดทำมาไหนดิ
ทุกคน เอางี้ รอบเนี้ยเราขึ้น flash sale แล้วจบ flash sale รอบเนี้ยเรามา
หัวข้างนี้
บอกว่าทักเลยเนี่ย
เปิดร้านน้ำแข็งใสกัน
ทาตอนนี้ไม่ได้
หรอ
เรามีร้านน้ำแข็งใสอยู่นะครับ
อ๋อไหมคะเดี๋ยวทำมาแล้วแข็งใสให้
เดี๋ยวรอเปิด flash sale รอบนี้ก่อน
เอา
และ
อยากกิน
เดี๋ยวจะให้กดสั่งน้ำแข็งใสนะ
โอ้ย โอ้ย
แบม
ร้านแม่ก่อนเลยจะปิดแล้ว
ใครอยากกินอะไรบอกได้เลยนะคะ เรามี ร้าน
รอกันแดดทุกคน
เอา วันนี้ออกไปก่อนได้ปะ
อย่างที่บอกนะว่า Flash sale ไม่ได้มีตลอดมีเป็นรอบนะครับ แล้วก็ราคาก็ถูกมาก
แต่เราต้องบดก่อนนะคะ
คือตอนนี้ทุกคนหลอดหนึ่งอ่ะคือ 290 บาทนะ
เรามีเครื่องบด
ไม่มีปลั๊กเนาะ
290 บาท
ต้องเอาปลั๊กมาก่อน
นั่นน่ะปังอยู่ข้างใต้
เวลากดอ่ะ ออกวันนี้ครับเพิ่งออกมาโรงพยาบาลจะบอกว่า
แบร์
อ่า
กดอ่ะกดแบบ 2หลอด
พร้อมเวอร์
พร้อมมาก
มันเลือกได้ว่าเป็นชมพูม่วง หรือว่าชมพูชมพูหรือม่วงม่วง
น้ำแข็งอยู่
ถ้าถามว่าตามคอนเซปต์เลยสีม่วงใช้กับใครใช้กับคนขาวมากๆใช้กับคนแบบผิวขาว
นี่ค่ะ
ได้เลย
ขาวจั๊วขาวจีนอย่างเงี้ยนะครับ สีชมพูอ่ะก็คือผิวขาวเหลืองแบบเราหรือผิวสองสีใช้สีชมพูนะครับ
โอ๊ยทำเหมือนชีวิตเหมือนมีกรรม
แปลงร่างแล้ว
มา แฟดมายัง
ทำงานขนาดนี้
แล้วเขาแบบเป็นแม่ค้าทุกอาชีพเลยนะ
มาแล้ว
แม่ร่างเป็น
2 หลอด
คือผมเลือกได้แล้วนะว่าต่อไปถ้า
ในราคา 300 บาท
พี่จุ๋มมีที่
ไลฟ์ค่ะเดี๋ยวจะไปเป็นแม่ค้า
หลอดละ 150 บาทจาก290ใช้ผสมกันได้ครับ
จริงก็
คือสมมุติว่าเดี๋ยวนะ
จุ่มน้ำกระเด็นพี่จุ๋มตักอะไรนะโทษเขี่ยน้ำแข็งไป
เออ มันใช้ ผสมกัน ได้เลยพี่
ใช้ผสมกัน
มัน
ใช้ผสม
ได้เลยค่ะพี่
ได
ใช้ผสมกัน้ได้ครับ
ผสมกันแล้วก็สวยผสมกันทามือได้เลย
กันก็ได้
แล้วก็มาทาหน้าผสมที่มือได้เลย
นี่อย่างนี้
ก็ได้
อย่างนี้นะ คือกันแดดอ่ะ มันลงได้ทั้งวันอยู่แล้วครับ
กันน้ำได้ด้วยนะ
อุ้ยหน้ามีออร่าเลยอ่ะ
คือจะบอกว่าให้เน้นไปกด ตะกร้าที่เป็น2หลอดมันจะเหลือแค่255ค่ะแต่ถ้าหลอดเดียวมันจะ
อ๋อ
ไม่ตอนนี้มัน300
135
บาท flash sale ครับ
บอกว่าชื่อร้านกับผัว
มัน
เอาถั่วไหมพี่
255 พี่
เอาเหรอ
255
เขาเสียบยังคะ ต้องเปิดมันก่อน
อ้าว
เปิดเข้าไปนี้
เร็วนะเร็ว
255ใครจะกดได้เลยแบบที่บอกว่า flash sale แล้วนะถูกมาก255คือหลอดละ
เร็วมาก
125 บาทนะครับ125 บาทแล้วเขาขายไปหลายหมื่นหลอดแล้วนะ
เนี่ยหน้าแบบไม่ทำงาน
มีอย.ทุกอย่างครบนะไม่ต้องกลัวว่า มันปลอดภัยไหมอันตรายไหมมีอย.ครบแล้วก็คนท้องใช้ได้ด้วยนะครับ
พี่คิวคะแนะนำอันนี้ เหลือหลอดละ100
แต่มันเขาเลือกไม่ได้ไง
ใช่ก็เผื่อแบบใครอยากได้อยู่แล้ว
ทุกคนอย่างที่บอกนะว่า flash sale รอบละ10 นาทีนะใครจะก
เหลือแค่ 500 บาท
ดเลยถ้าใครไม่อยากรอ
บิงซู original
จริงๆ
คนทำให้แบบนี้
แล้วเดี๋ยวเราไปกินน้ำแข็งใสให้กดจนถึง 20:40 นะ
อ๋อ
หมายเหตุมาได้นะ
หมายเหตุได้เอ้า
ซื้อมา
หมายเหตุได้
เอาอะไรละ
เอาเหรอ
เขาบอกหมายเหตุได้
ใครเอาคนแรก
งั้นปัก 500ให้หน่อย
อีกปากค่ะ
ทุกคนตะกร้านี้ถูกสุดหมายเหตุเลย
ไม่มีใครตอบ
ให้ปวด
ว่าอยากได้สีไหนกี่หลอด
ผลเอาอะไร
รอดลูกบ้าน
แบบ5หลอดเหลือหลอดละ100เท่านั้นครับ
รับอะไรดีคะ อ๋อพี่พีทขอโทษเดี๋ยวเขี่ย
เหลือหลอดละ 100
เป็นไงเจ๊
ข้าวขอโทษ
เป็นไงพี่
ปกติคือเขาฟิกอะค่ะแต่ว่าวันนี้เขาบอกว่าให้หมายเหตุมาเลยเดี๋ยวเขาจัด
วันนี้หมายเหตุได้เลยว่า5หลอดอยากได้สีไหนกี่หลอดครับอย่างที่บอกว่าเรามีสีชมพูกับสีม่วง
นี่
สีชมพูคือ
เขาใส่ให้เรียบร้อย
ผิวแบบเราอ่ะผิวเอเชียแต่ว่า
โอ้
เขาเขียนไว้อย่างนั้น
ผิวสีม่วงเนี่ย
แล้วประเด็น
จะเป็นผิวแบบผิวจีนขาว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 จัวๆเนาะตัวครีมกันแดดมันจะออกขาวม่วงตัวเนี้ยมันจะออกสีเบจครับ
ขอกระจายหน่อย
เดี๋ยวชื่ออันนี้พี่เป้
ตอนนี้ทั้งสองตะกร้านะอย่างที่บอกอะว่า เดี๋ยวผมปรับตะกร้าก่อน
ปัก500 ไว้ให้แล้ว
ทุกคน
ใส่เครื่องอะไรบ้าง
ถ้าเอาแบบ2หลอดจะเหลือ255 5หลอดถูกมากเหลือ500กดได้เลย10นาทีเท่านั้นนะครับ10นาทีนะแล้วเป็นกันแดดอย่างที่บอกว่าเป็นกันแดดที่ขาย
จริง
ไปแล้วเกือบแสนหลอดเนาะ 80,000 กว่าหลอดแล้ว ขายไปแล้วเยอะมาก
เอาครึ่งหนึ่งไหมจ๊ะแบบครึ่งหนึ่งไหมจ๊ะ
คือจะบอกว่ากด5 หลอดแล้วไปแบ่งกับ
ครึ่งหนึ่งเป็นน้ำเขียวอะไรอย่างเงี้ยจ๊ะ
ครอบครัวในบ้านยังได้เลยอ่ะ
กินอะไรไม่เป็นเลย
แต่จริงๆเนื้อเขาดีนะครับเดี๋ยวเอาให้ดูอีกทีนึง
แบ่งกัน
เอาอะไรเอาอะไรเปรี้ยวหนึ่งไหม
ผิวแพ้ง่ายใช้ได้ไหมคะ
ผิวแพ้ง่ายใช้ได้คนท้องใช้ได้ค่ะ
เบิ้ลได้ค่ะเบิ้ลได้
confirm ว่าท้องใช้ได้
ครึ่งหนึ่งเนาะ
เด็ก 3 ขวบใช้ได้ใช่ไหม
ผิวแพ้ง่ายก็ใช้ได้
ถ้าตัวกันแดดจะเป็น7แต่ถ้าเจล3 ขวบ
เพิ่งรู้ว่าเขาไม่ตัดมาให้
โอเคเอางี้ครับ คนท้องใช้ได้นะแล้วก็ถ้าเป็น
ผิวแพ้ง่าย
เอาไหมจ๊ะ
เด็กอ่ะครีมกันแดดใช้ได้ตั้งแต่7ขวบขึ้นไปนะครับ
ฮาวาย
ผิวคล้ำใช้สีชมพูครับ อันนี้เนื้อสีชมพูมันจะเป็นสีเบจอันนี้เนื้อสีม่วงมันจะเป็นสีม่วงขาว
เขาบอกว่าผิวคล้ำใช้สีไหน
อันนี้เหมาะกับคนแบบนีออนนีออนหน่อย
ไม่กินดิ
บอกได้เลย
เขาใส่
ผิวคล้
สีชมพู
ลืมใส่
ำผิวชมพูอ่ะจะเป็นพวกคนดำ
เครื่องอ่ะ
ก็ใช่ไงเขาต้องใส่เครื่อง
เลยพี่
ไม่แต่ว่าเหมาะกับพี่นะคือหมาย
คล้ำ
เอาอะไรอีกกินอะไร
ถึงว่า พอมันทาแล้วมันดูแบบ
แต่ถ้าชอบธรรมชาติอ่ะก็ชมพูได้
ก็เอาอันนี้ก็ได้
แต่ม่วงอ่ะมันเหมาะสำหรับผิวคล้ำผิวติดเหลืองผิวโทรมอะไรเงี้ยมันจะไบขึ้นมามันจะตัดเหลืองตัดโทรม เพราะมันเป็นกันแดดภาษาจีน
เอาจริง อ๋อเอาจริงๆคืออาจจะต้องลอง
ยากแล้วอ่ะ
ไปผสมก็ได้
เอาจริงคืออย่างนี้ ตอนนี้เจ้าของแบรนด์บอกว่าถ้าสมมติว่าผิวอ่ะเรารู้สึกว่าผิวเราคล้ำเนาะแล้วเราอยากจะใช้สีม่วงอ่ะ
ความฝัน
มันก็จะปรับให้ผิวเราดูไบรท์มากขึ้น อย่างนี้ครับ
เอามาโชว์หน่อยนะคะ
เนี่ยสีม่วงสีม่วงมันจะเป็น
ความฝันมากเลย
คนในไลฟ์จะได้อยากทานค่ะ
ครีมกันแดดสีม่วง
รอก่อนนะคะ
<laughs> ลองก่อนนะคะ
แก้วแรก แก้วแรกลืมใส่เครื่องก่อนค่ะ
เป็นไงเป็นไง
ทุกคนอ่ะกดแบบ2 หลอดได้ปักให้แบบ2หลอดแล้วครับ2หลอด255นะมัน
น่ากินสุด
flash sale มันลดมาครึ่งนึงนะครับ
ฟรีนะคะฟรีค่ะ
ตอนนี้ฮอต 241แล้ว
ใครกินอะไรต่อคะเอาเครื่องก่อน
ถูกมากกดได้เลยครับ
อยากทำเอง
อยากเล่น
ๆพี่เป้ พี่พีทเอาพี่พีทเอาอะไร พี่พีทหันไปเลยเอาอะไรคะ
คืออยากเล่น
เอาแห้วค่ะ ข้
สมหวังค่ะ
าวโพด
กี่ชิ้น
เอาแห้วเยอะหน่อยได้เอาข้าวเหนียวดำ
ข้าวโพด
ข้าวโพด
เผือกไหมคะ
ไม่เอาเผือก
มันไหมคะ
ไม่เอาข้าวเหนียวดำ
สาหลิ่มไหมคะ
ข้าวเหนียวดำ
ฟักทองไหมคะ
เอาถั่วแดง
ก็หนูว่ามันตั้งผิดมันเลยมองไม่เห็นน่ะ
สุขภาพมากธัญพืชสุดๆถั่ว
เอาอะไรอีกนะถั่วแดงเหรอ
ใช่ค่ะแค่นั้น
แดง
เอามาตรงนี้ไหมล่ะ
ไม่กล้องมันต้องตัวเนี้ยมันต้องตั้งอย่างนี้ประเด็น ว่ามันไม่ตั้ง
ไม่เดี๋ยวเราขยับมา
ใช่ถูกต้องค่ะตอนแรกจะตั้งอย่างนี้นะไม่ทัน
ทุกคน ใส่หนึ่งหมดค่ะใส่หนึ่งหมดคืออะไรเอ่ย
ใส่น้ำอะไรสิ
ไหนดีจ๊ะเอาไหม
เมื่อกี้น่าจะทานน้ำเฮลบล็อกไอ้สีฟ้า
พี่ปูว่าเอามา อยู่ตรงนี้แล้วมันดูน่ากิน
บูฮาวาย
มีน้ำอะไรบ้าง
พี่ปูต้องจับด้วยพี่เก่งแล้ว
ไม่เอาไม่ชอบรู้ตาย
พี่พี ไปยืนตรงนั้นก็ได้
เอาองุ่นค่ะ ไม่เยอะไม่เยอะองุ่นไม่เยอะ
ขายตรงนั้นดีกว่า
มา
จะได้เห็น
โดนกำลังทำงานนะคะ
เอาองุ่นเหรอแม่ค้าไม่ชอบองุ่นน่ะ
ใช่อ่ะ
ยายคิดอะไรอะลูก
อ๋อ ทำไมอ่ะ เขาอยากกินองุ่นอ่ะ
ไม่เลือกงานไม่ยากจนนะคะ
เออเลือก
ทำไมไม่ชอบองุ่นอ่ะ
ไม่ชอบกลิ่นมันก็คล้ายๆกันอ่ะเอาเยอะไหม
ไม่เยอะน้อยๆกับเขียวด้วยก็ได้ครึ่งหนึ่ง พอ
ทำเป็นใส่ลุกก็ล่ะ
ยังไม่ถึงข้างล่างเลย
เอาเขียวเอาเขียวเยอะกว่า
ขอวางไว้ตรงนี้
อยากมาดูไง
เดินระวังชนต้น
ทุกคนใครจะกดได้นะแบบที่บอกนะ
ผม
ไม่กินอ่ะ
น้ำหวานไอ้นมไหม
เอาด้วยหน่อยหนึ่ง วิบุ๋ม
พอยัง
ได้นี่มัน แม่ค้าน้ำแข็งใส ของจริง
เขา
คุณเอาถ้วยใหญ่เหรอ
มาจุ่มเอาอะไร
เขาทำได้ทุกอาชีพนะคะ
ถ้วยธรรมดาเนี่ย
ไม่ไอที่อยากตักเอง
ถ้วยนี้ก็ได้
ดีขึ้นแล้วครับส่องมาแล้ว
เอาอะไรบ้างจ๊ะเอาตักเลยจ้ะตักเครื่องมาจ้ะ
ทุกอย่างโอเค
เออเอ้ยอย่างนี้ดีอะเป็นบุฟเฟ่ต์อะตักเครื่องเอ่งอะ
บุฟเฟ อุ้ยสนุกอ่ะ
ทุกคน
อิจฉาไหมทุกคน
คนอย่างบุ๋มต้องกินข้าวเหนียว
ด้วยขอชิมเม็ดบัวก่อน
ทุกคนใครจะเอาอะไรสั่งเลยนะ
พี่เก่งเอาอะไร
ยังไม่เท่าไหร่
เอาเลยค่ะ
อาจจะยัง
บอกกินของเขาเลย
อุ้ยนี่ไง
เผือก
ต้องกินอันนี้ทุกคน
ไม่เอาเลยพี่ปู
เอาไหนหล่อนไม่ชอบกินกันเมื่อก่อน
อะไร
วุ้นมะพร้าวอ่ะ
กินจำผิดอีกแล้ว
อ๋อพี่บุ๋มไม่กินลูกชีส
กินแต่ถ้าลูกชิ้นแข็งไม่ชอบ
แต่ ไม่ค่อยชอบกินเท่าไหร่ไง ถ้าเทียบกับวุ้นมะไอ้เนี่ย
ผมเอาเครื่องแค่นี้น้อยไปปะไม่น้อยหรอก
มีกะทิด้วยนะ
แล้วผมก็ ตาก
เก่งมาตักเร็ว
เอาตอนเลยเดี๋ยว
ไอคืออยากราดน้ำแข็งเอง อุ้ยแต่มีน้ำกะทิด้วยนะ
เอาเหรอ
ใช่
หอมมาก
ที่มันก็ดีเหมือนแม่แบบ
กะทิอะไรทำซื้อมาหา
กะทิสดก
ซื้อ
แต่กลิ่นโอลองอะไรนะควันเทียน
ะทิกล่อง
ควันเทียน
ลองดม
อันนี้สำเร็จ
ใช่ แต่มันหอมมากเลยนะ
ใช่ปะ อยากกินกะทิด้วย
ก็อย่างละลิตร
แต่อิ่มมากแล้วอ่ะ
ถ้าบุ๋มเหรอ
เอาผลไม้
เนาะ
บุ๋มก็ต้องนมอย่างเดียว
อุ้ยสลิมก็น่าสลิมต้องกินกับน้ำกะทิป่ะ
ใช่ค่ะ
ผมกินนี่ไปแล้ว
ใช่ไหม
แล้วช่องด้วย ช่องน้ำ
แม่ค้าใส่นมเยอะๆได้ไหมคะตอนเด็กแล้วก็โกรธมากห่วงนมอะไรกันนะกันหนาห่วงนมขวดกล่องนึงก็ไม่
โอ้จริง
บุ๋มใส่แต่นมเหรอ
ได้แพง
ตอนเด็กอะห่วงนมจริง
ตอนเด็กๆแม่ค้าชอบห่วงนมมากใช่
นี่บุ๋มใส่แต่นมเหรอ
เวลากินไอ้พีพีเขากินนมจริงแบบนี้จริง
มีไมโลด้วยนะคะ
โอ้ไม่รู้
ใช่เหรอ
โตมาก็กินให้มันฉ่ำไปเลย
พี่แก้มมา
ตากหวานร้อยเป็นหวานน้อยแล้วไงคะเมื่อกี้กินไปแล้ว
เอาน้ำสับปะรด
จากหวาน100จะเหลือแค่ 60
อันนี้จากหวาน500จะเหลือหวาน100น่ากลัวมาก
บอกมันโดนน้ำอีกเป็นไรอ่ะน้ำแข็งอีก
น่ากลัวมาก เม็ดยังอาจจะยังแต่ต้องสามเหมือนที่เขาบอกแหละ
ของพี่จุ๋มน่ากิน
ใส่นมอย่างเดียว
ทุกคน ใครจะจ่ายเงินตัว ครีมกันแดดจ่ายนะครับเดี๋ยว flash sale มันเด้งนะ
โอ้ยพวกมัน
ใส่อะไรบ้างจ๊ะ
สับปะรดค่ะ
เออพวกนั้นน่ารักเนาะ
ฮะ
สับปะรดน้ำสับปะรด
กับอะไรอีก
แล้วก
ไม่มีใครกินกะทิเลยอ่ะ
็ อันอย่างเดียว
อ๋อใส่นมอย่างเดียวอร่อยขนาดนั้นเลยเหรอ
ฮะ
เอาสับปะรดอย่างเดียว ใส่น้ำเขียวนิดนึงก็ได้ให้มันหอม
แม่
ลูกค้าเยอะมากเลยอะ
นมตามะลิ
อุ้ยทำไมอันนี้ได้ถ้วยใหญ่อ่ะอันนี้กี่บาท
อันนี้พิเศษ
ใช่เหรอ
พี่แก่งนมตามะลิอ่ะ
อ่ะ
ไหนโยนนะ
ขอบคุณค่ะ
ผู้ประกวดนางงามแล้ว
มาพี่ปู
อีพวกอ่ะทุกคนในหัวเป็นเสียงในหัวคืออะไรคะ
หายพอดี
ใหม่และสด
นมตามะลิอ่ะ
ใหม่และสด
อะไรอ่ะ
แสดงว่าในหัวเสียงในหัวพี่จุ๋ม
ใช่
อะไรอะนมตามไปนี่ทำไมอ่ะ
ไม่มีอะไรค่ะอ่ะเสียงในหัวทุกคนคืออะไรคะ
เอาน้ำเขียว
นมตามะลิอ่ะเจ๊อ่ะ
กุ้ง
กับองุ่น เอ้ยขอสามสีได้ไหมคะ
เสียงในหัวทุกคนคืออะไรคะ
องุ่นแล้วก็ brown sugar
อะไรอ่ะ
บ่งบอกสภาพจิตใจของแต่ละคน
ใหม่และสด
แต่ถ้าใหม่แล้วสดจิตใจดีไง
รสอาจจะกินกี่สีก็ได้อ่ะ
ใช่
ใหม่สดเสมอ
brown sugar
แต่ถ้าใครไม่ใช่ใหม่สดเสมอก็ สภาพจิตใจไม่ได้
เอาไม่ได้ตัดเปล่า
ยังไม่ได้ใส่อันเนี้ย
นมตามมะลิมันมี
นี่ไงเมียนี้เห็นไหม
จ้า
พอผม
สับปะรดอร่อยมาก
คืออะไรอ่ะ
จริงเหรอ
อร่อยเหรอน้ำสับปะรดอร่อย
นมตามมะลิ
ใหม่สดเสมอไงพี่บี
เอานมหน่อยเดียวนะคะไม่เอาเยอะ
นมตามมะลิ
โอเคพอ
เหมือนไม่ได้กินอะไรมาหลายวันจัดอ่ะ
รสอ่ะ ไม่น่ากินอ่ะดูดิกี่สีก็ได้คิวกี่สีก็ได้
เอาไหมคะ กี่สีก็อยากทำเป็นสายรุ้งแต่ว่าสีไม่ครบ
น้ำแข็งนมข้นอ่ะ
วันนี้ก็บอแต่งตัวน่ารัก ใช่ พี่พีทงงคืออะไร
ของแบงค์น้ำเขียวเยอะรัดนม
เออแบมแบมเอาอะไร
ไม่เอาเครื่องเลยเหรอ
ไปเข้ามาเลย
ชอบกินอันนี้มาก
อันไหน
เอาอะไร
ขอราดเองอยากเล่น
เอาไปเลย
น้ำแข็งใส่มันไม่ควรใส่นี่ปะ
ของแบมน้ำเขียวกับนม
ไปเลย แต่ได้
ก็เหลือเพื่อน
แม่กินเหมือนกันเหรอ
เราใส่ก็ได้ถ้าใส่เราจะเห็นว่าใส่น้ำพริก
ทุกคน
เออ
คู่สีอะไรสวย
อย่างที่บอกนะว่าตอนนี้ปักตะกร้าตัวมอยเจอร์ให้แล้วเคลียร์นะกดได้ครับถูกมาก